ให้คุณได้รับรู้อ่ะ คุณพร้อมที่จะไปต่อกับชีวิต แล้วก็ตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออก แล้วคุณก็ทำได้จริงๆอ่ะ คือ ไม่ว่าจะเป็นคำอธิษฐานหรืออะไรก็แล้วแต่ของคุณอ่ะ มันส่งผลมากว่าคนไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะถูกเปิดเผย พอเปิดเผยเสร็จทำให้คุณตาสว่าง ชีวิตของคุณอ่ะ ก็ได้เคลียร์สิ่งที่ไม่ใช่ออกไป และสิ่งที่ใช่อ่ะ ก็เข้ามาแทนที่ด้วยไพ่ Temperance เหมือนกับในอนาคตของคุณตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เห็นน่ะ เนี่ย มันเหมือนกับตัวของคุณน่ะ รับรู้ได้ว่าคุณน่าที่จะมีโอกาสได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามา แต่จะเป็นใครเมื่อไหร่ฉันไม่รู้หรอก แต่ฉันมั่นใจอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ว่า ฉันเป็นคนดีพอที่จะได้รับสิ่งที่ดี แล้วก็มั่นใจด้วยว่าตัวเองเป็นคนที่มีคู่ เพราะอะไร เพราะด้วยสัญชาตญาณของคุณอ่ะ มันค่อนข้างที่จะแม่นแล้วก็แรงมากๆด้วย ด้วยไพ่ Two of Cups ก็บอกแล้วไง ว่าตัวของคุณอ่ะเป็นคนมีคู่ แต่กว่าจะเจอคู่แท้หรือคู่ที่ใช่เนี่ย มันจะต้อง ได้พบเจอคู่เวรคู่กรรมก่อนหรือเปล่า คู่ที่มาแล้วก็ทำให้เราได้รับรู้ว่า อืม ความทุกข์นะ จากการนอกใจมันเป็นอย่างนี้นะ ความทุกข์นะ จากการที่ไปเจอคนที่บางครั้งเราอาจจะยังเรียนรู้เขาไม่มากพอ อย่างนี้ก็ได้ หรือมันเป็นกรรมที่มันยังจะต้องชดใช้กัน เราไม่รู้หรอกว่าเราเคยไปทำอะไรให้กับเขาไว้อะ พอมาถึงตอนเนี้ย มันอาจจะเป็นเศษหนี้กรรมเล็กๆอะที่มันจะต้องชดใช้กัน เมื่อหมดไปอะสิ่งที่ใช่อะ ก็จะได้เข้ามา เต็มที่เลย เข้ามาเป็นแบบเป็นความสุขเยอะๆให้กับเรา แล้วก็ไม่ต้องทุกข์ใจอีกต่อไปอะนะ ด้วยตัวของคุณน่าจะเป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็เป็นได้ทุกธาตุ ถ้าไม่มีธาตุอะไรใดๆ หรือคุณคิดว่า เอ้ย ไม่น่าจะเป็นพลังงานฉันก็ไม่เป็นไร ลองฟังต่อไปก็ได้นะคะ หรือว่า ฟังเพื่อ อืม ความ สบายใจอะไรเหมือนกับมาฟังสตอรี่อย่างนี้ก็ได้ ไม่ต้องคิดมาก ทีนี้เดี๋ยวไปดูพลังงานฝั่งของเขาคนนั้นดูนะคะ คนที่เขาอ่ะ จะ ได้อยู่ในชีวิตของคุณ แบบเป็นคู่ชีวิตหรือเปล่า หรือว่า จะแค่เข้ามาในระยะเวลาสั้นๆไหม คนที่คุณดิวอยู่ในใจตอนเนี้ยนะ ขอดูเขาหน่อย Strength นะคะ เก้าถ้วย Knight of Wands สี่ดาบ แล้วก็ Page of Wands นั่นแสดงว่า ตัวของเขาเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำมีนแล้วก็ <coughs> มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภแล้วก็เป็นได้ทุกธาตุนะ ตัวของเขาเองอ่ะก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัวด้วยไพ่ของสี่ดาบเนี่ย เออ เก็บตัวอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง รักความสันโดษ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ safe zone ด้วย เป็นคนที่ ไม่อยากที่จะทำอะไรเยอะๆในชีวิตในรูปแบบของการจะต้องเสี่ยง หรือจะต้องทดลอง โดยเฉพาะในเรื่องราวของความสัมพันธ์น่ะ เพราะด้วยตัวของเขาเองเนี่ย คิดว่านะเขาน่าจะเจอศึกหนักมามากกว่าคุณเยอะเลยอะจนกระทั่งมองว่าในเรื่องราวของความผิดหวังความเสียใจอะมันเป็นเรื่องปกติสำหรับเขาไปแล้วอะ แต่กว่าเขาจะมาคิดได้ขนาดเนี้ยคือเขาก็สาหัสสากรรจ์มาพอสมควร เพราะฉะนั้นคนที่คุณดิวอยู่อ่ะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้อืมเขามีหัวใจหรือเปล่าทำไมอ่ะดูเขานิ่งเฉยใส่คุณแล้วก็บางครั้งก็อยู่ได้เป็นแบบอยู่คนเดียวก็มีความสุขทำอะไรได้ตัวตัวเองแล้วก็มีความสุขเขาคงจะไม่ได้อยากมีใครแล้วไหมชีวิตอยากอยู่เป็นแบบตามลำพังเติมเต็มตัวเอง ถามว่าเขาอยู่ได้ไหมอยู่ได้อยู่ได้แล้วก็มีความสุขจริงอันนี้ไม่เถียงแต่จริงๆแล้วน่ะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาอ่ะเป็นคนที่ก็อยากมีความรักที่ดีแหละ แต่ทีนี้มันไปเจอบทเรียนที่ไม่ดี ไม่ใช่ว่าเขากลัวความรักแต่เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะไปสัมผัสกับโมเมนต์เดิมๆหรือสิ่งที่เขาเคยพบเคยเจออาจจะหลายครั้งมาแล้วก็ได้ที่พอเออเป็นแบบ เริ่มรู้สึกมีจิตใจด้วยเยอะๆอ่ะแล้วพอถึงเวลาขั้นจะได้อยู่ด้วยกันหรือมั่นหมายแต่งงานเกิดพลิกผันอะไรก็ไม่รู้อ่ะทำให้ทุกอย่างอ่ะ มันพังทลายคล้ายๆ The Tower อ่ะเขาก็เลยไม่อยากเป็นณจุดจุดนั้นเขาก็เลยจะใช้ในจุดของ The Tower เนี่ยให้เต็มที่ในความหมายก็คือว่า จะลองคิดในมุมที่มันไม่น่าที่จะ smooth ได้ขนาดนั้น คืออะไรก็คือคิดถึงในปมปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ในการที่ดิวกับคุณน่ะเพราะด้วยความชำนาญและเชี่ยวชาญในการอกหักมาแล้วอย่างนี้นะเออก็มองว่าถ้าสมมุติว่าคุณกับเขาอะมีความแตกต่างกันเขาก็จะต้องดูว่าความเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของระยะทางอายุ แล้วก็นิสัยใจคอบุคคลรอบข้างการทำงาน แล้วก็จิปาถะมากมายอะว่ามันมีทิศทางที่จะเป็นไปได้หรือเปล่าแล้วก็จะต้องค่อยๆดูคุณน่ะว่าคุณน่ะเป็นคนแบบไหนเป็นคนที่จะอดทนกับเขาได้หรือเปล่านั่นแสดงว่าคนคนนี้ น่าจะมีความยุ่งยากเป็นแบบสิงโตพอสมควรนะ ยุ่งยากด้วยเรื่องอะไรยุ่งยากด้วยเรื่องของเขาความที่เขามีความหวาดระแวงมาก กับทุกความสัมพันธ์ที่เข้ามาในช่วงนี้อะว่าหนึ่งการเข้ามาในความสัมพันธ์เนี้ยแต่ละคนคาดหวังอะไรจากเขาหรือเปล่าหรือเขาเนี่ย เหมาะสมหรือเปล่าที่จะเป็นคนรักให้กับคุณในอนาคตเพราะถ้าเกิดคุณอะอยู่ในจุดที่ดีกว่าเขาเยอะเนี่ยเขาจะไม่กล้าคิดที่จะดึงคุณลงมาให้คุณจะต้องเสีย เอ่อความเป็นตัวตนหรือในสิ่งที่คุณควรจะได้รับดีๆจาก ความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เขาอะ เขาจะต้องเป็นคนที่คิดเผื่อคุณด้วยนั่นก็คือความที่ไม่เห็นแก่ตัว แต่ลึกๆในใจของเขาอะเขาไม่ได้อยากเป็นคนที่คิดได้ถึงกับขนาดนั้นนะเขาก็อยากที่จะมีคนรักแล้วก็คิดในรูปแบบของความเป็นไปได้แหละแต่ด้วยบทเรียนในอดีตนั่นแหละที่ทำให้ตัวของเขาเองอ่ะจำเป็นจะต้องคิดในมุมที่เหมือนกับเหรียญมันมีสองด้านใช่ป่ะจะคิดแต่เรื่องดีๆตลอดอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นจริงมันก็ดีไงแต่ถ้ามันไม่ใช่เนี่ยหนึ่งแหละเขาจะต้องเสีย ความเป็นคุณไปหมายความว่าคนที่ดีกับเขาคนที่น่ารักกับเขาไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือเพื่อน หรือการที่จะมองหน้ากันต่อไปเนี่ยมันจะมองกันยังไงได้เพราะว่ามันเสียความรู้สึกกันไปแล้วแต่ถ้ามันเป็นในลักษณะที่เหมือนการอ่านหนังสือทีละหน้าค่อยเป็นค่อยไปอย่างเงี้ยเหมือนเด็กที่เพิ่งเริ่มเรียนอ่ะเออหัดสะกดคำ แล้วก็ผสมคำกันไปเรื่อยๆจนเป็นประโยคเนี่ยเขาก็จะดูว่ามันเป็นไปได้ไหมมันก็ไม่แปลกหรอกที่บางครั้งคุณจะรู้สึกเบื่อกับการนิ่งของเขาว่าเออเราส่งข้อความไปเขาได้แต่อ่านแล้วเขาก็ไม่เขียนอะไรแล้วบางครั้งแทบไม่อ่านอย่างเงี้ยมันเท่ากับว่าเขาละเลยความรู้สึกของเราหรือเปล่าเราไม่สำคัญพอไหม โจทย์โจทย์เนี้ยมันไม่ผิดหรอกที่คุณจะคิดซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็โดยมารยาทอย่างน้อยๆมันจะต้องมีการ อ่านแล้วก็ตอบบ้างนิดๆหน่อยๆหรืออะไรแต่คนคนนี้เขาจะมองในมุมของเขาก็คือเขาอ่ะเป็นคนที่รับรู้แหละในเรื่องราวที่คุณเขียนไปหรืออะไรแต่การที่เขาอ่ะไม่ตอบกลับเนี่ยเพราะเขาเป็นคนที่ระมัดระวังในเรื่องราวของการเขียนอย่างมาก เขากลัวว่าถ้าเขียนไปสื่อสารผิดเนี่ย มันจะทำให้ตัวของคุณน่ะเข้าใจเขาผิดหรือในเรื่องราวที่เขาอ่ะได้รับจากคุณอ่ะเขาอาจจะไม่เข้าใจความหมายโดยตรงก็ได้เพราะคนคนนี้เนี่ยเอาเข้าจริงนะบางอย่างเนี่ยมันก็เหมือนกับ คนที่ คิดอะไรที่ลึกจนเกินไปกับการตีความของประโยคง่ายๆอ่ะ อย่างเราๆเนี่ยก็แค่เขียนไปอ่านแล้วก็เขียนกลับก็คือจบใช่ไหมแต่เขาไม่ได้เขาจะระมัดระวังเยอะๆเลยอ่ะกับทุกการกระทำของเขาจะเป็นคนที่คิด เยอะก่อนจะทำแล้วก็ก่อนจะพูดเพราะป้องกันความผิดพลาดจนทำให้สิ่งสิ่งนี้แหละที่เป็นจุดบอดของเขาทำให้เกิดความผิดพลาดเพราะตัวของคุณไม่เข้าใจเขาเลยว่าทำไมเวลาเอ่อดีลกันคุยกันเนี่ยต่อหน้าเนี่ยเออเขาดูให้เกียรติคุณเขาดูเออมีปฏิสัมพันธ์ดีแต่พอเวลาห่างกันไปเนี่ยเหมือนกับคุณน่ะคุยอยู่กับฝากระดานหรืออะไรก็แล้วแต่อะซึ่งมันทำให้คุณมองว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่แฟร์หรือเปล่ากับการพูดคุยแบบนี้คือเหมือนกับเขาจะรู้ด้วยตัวของเขาเองในสิ่งที่เขาจะทำกับคุณแต่คุณไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลยอะว่า Next step ต่อไปอ่ะเขาจะทำอะไรกับคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ตรงๆ แล้วก็ชัดเจนเปิดเผยเนาะว่าเออตอนนี้คุณทำอะไร แล้วคุณจะทำยังไงต่อ หรือมีการพูดคุยกับเขาอ่ะเขาจะถามแต่ตัวของคุณอ่ะไม่กล้าเลยอ่ะที่จะถามในเรื่องราวของเขา เพราะบางครั้งคุณจะได้ในลักษณะเป็น dead air ถามไปแล้วก็แปลว คุยเรื่องอื่นบ้างทำเป็นไม่ได้ยินบ้างอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็จะไม่ไปย้ำเยอะๆ มันเหมือนกับการไปเซ้าซี้เขาแล้วเราก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเขาขนาดนั้นน่ะ นี่คือสิ่งที่คุณรู้สึก ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ King of Pentacles Death and Rebirth แปดเหรียญ The Hermit แล้วก็ The Lover นั่นแสดงว่าเขาอะเริ่มที่จะเข้าใจความรู้สึกของคุณแล้วว่าการกระทำของเขาเนี่ยที่เหมือนกับ Dead Air ก็คือ Dead ไม่ได้ปฏิสัมพันธ์ด้วยในเวลาที่คุณส่งข้อความหรือพูดคุยกับเขาอะ แล้วคุณก็เริ่มที่จะ ให้เกียรติเขาเยอะๆเลย ฉันไม่ไปกวนเธอแล้ว ฉันไม่อยากทำให้เธอรู้สึกรำคาญฉัน และเขาก็นิ่งใส่คุณ ไอการที่เขานิ่งใส่คุณไปครั้งนี้แพนเข้าใจว่าเขาไปตรึกตรอง แล้วก็คิดว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องใช่ไหม หรือเขาเป็นคนที่ ละเอียดเกินเกินไปจนทำให้ตัวของคุณอ่ะมองว่าสิ่งสิ่งนี้ มันเป็นการทำร้ายความรู้สึกของคุณทางอ้อม และสิ่งที่ได้นั่นก็คือเขาเข้าใจแล้วแหละว่า สิ่งที่เขาปฏิบัติต่อคุณเนี่ยก็คือการทำลายความรู้สึกทางอ้อมของคุณ เพราะอะไร เพราะเวลาถ้าเขาอยู่ตามลำพังคนเดียวอ่ะเขาจะคิดในมุมกลับเออ สมมุติว่าคุณส่งข้อความไปใช่ไหมแล้วเขานิ่งแบบนี้ในมุมกลับถ้าเขาเป็นคุณเนี่ยคุณจะเขาจะรู้สึกยังไง ทีนี้เขาจะเริ่มมองอะไรในมุมที่กว้างขึ้นแต่ก่อนเขาก็จะมองแต่เฉพาะในมุมของเขาแค่นี้ใช่ป่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนี่ก็ทุกอย่างรู้หมดแล้วจะต้องให้มานั่งพูดอะไรกันมากมายใครจะรู้ด้วยเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่ก็คือความรู้สึกของคุณใช่ไหม แล้วตอนนี้เขามีความรู้สึกว่า สิ่งที่เขาสับสนสิ่งที่เขากังวลใจสิ่งที่เขากลัวต่างๆเนี่ย มันกำลังที่จะมาลายหายไปเพราะอะไรเพราะใจของเขาอ่ะมีให้กับคุณอ่ะมันเยอะขึ้นมากกว่าความกลัวมากกว่าความที่จะต้องมานั่งคิดเยอะและเพราะด้วยตัวของคุณอ่ะเป็นคนที่ชัดเจนตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเขารู้นะว่าจริงๆอ่ะคุณอ่ะก็มีใจให้กับเขาและเขาก็รู้ด้วยว่าคุณรู้ว่าเขามีใจให้กับคุณเพียงแต่ ยังไม่ได้เปิด เปิดประเด็นเลยอ่ะว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะ ที่จะพูดก่อนเพราะด้วยตัวของคุณคุณมองแล้วไม่ <laughs> ฉันจะไม่พูดแล้วฉันไม่อยากหน้าแตกแล้วอ่ะส่วนตัวของเขาไม่ได้สิตอนนี้รู้สึกห้าไม้ The Tower อึดอัดหัวใจเหลือเกินถ้าไม่ได้บอกกับเธอเนี่ยโลกมันจะเป็นอะไรต่อไปก็ไม่รู้แล้วถ้าเราไม่ได้พูดเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะเสียคนคนหนึ่งไปนี่ตอนนี้เริ่มรู้สึกแบบ กลัวการสูญเสียขั้นสุด เป็นแบบนั้น เขาจะทำยังไง เขาจะเป็นฝ่ายที่เข้าหาคุณนะ เยอะขึ้นจะเข้ามาจีบคุณ พูดกับคุณในลักษณะของการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบความเป็นเพื่อน ความมากกว่าเพื่อน การที่อยากที่จะเข้าไปในชีวิตของคุณเยอะๆ แบบอยากปกป้องดูแลคุณอะในขณะที่ตัวของคุณอะไม่ได้อินแล้วอะคุณมองว่ามันเลยเวลาที่คุณอะต้องการจากเขาแล้ว เพราะหลายครั้งอะที่เขาทำให้คุณอะจะต้องรู้สึกเสียใจกับการกระทำของเขาอะโดยที่คุณไม่พูด แต่คุณใช้การที่ทุกอย่างมันจะจบและเบาลงที่ตัวเราเองนี่แหละ เราเดินออกมาซะ เราไม่คาดหวังซะ และเราก็จะไม่ทำอะไรกับเขาแล้วเนี่ย น่าจะเบาที่สุด แต่คุณก็ไม่ได้เกลียด คุณไม่ได้อะไร แค่คุณประมวลตัวเองว่า ฉันที่ผ่านมาฉันทำเยอะไป ต่อไปฉันจะไม่ทำแล้ว แล้วก็ไม่ได้หวังผลด้วยว่าเขาจะต้องมาทำกลับ เพราะคุณเลิกคาดหวังแล้วไง เคย เคยคาดหวังหลายครั้งว่าจะทำแบบนี้น่าจะได้ feedback ที่ได้รับรู้ แต่อีกใจหนึ่งคิดว่าไม่มีผลหรอก เพราะถ้ามีผลน่ะมันเขาจะต้องไม่เป็นอย่างเงี้ยกับคุณ แต่ทีนี้เขาเป็นมานานนานมาก จนคุณเข้าใจว่าไปเถอะชีวิตเรายังมีอะไรข้างหน้า คืนเอาความรู้สึกของเขาอ่ะเข้ามาคิดน่ะ แล้วก็อยู่ตรงเนี้ย ชีวิตมันแย่ มันรู้สึกบั่นทอนกับความรู้สึกตัวเอง ที่นับวันนับวันเนี่ย มันยิ่งเยอะกับเขาอ่ะ แต่เขาอ่ะพยายามที่จะลดทอนความสัมพันธ์ของคุณลงไปหรือความสำคัญลงไป มันก็เลยดิฟกัน คุณรู้สึกกับเขาเยอะ แต่เขาพยายามลดลดอย่างเงี้ย มันไม่ balance คุณก็เลยแค่ไม่ได้มองถึงในจุดที่ว่ามันจะได้ลงเอย แต่มองว่ามันก็คงเป็นเส้นขนานอยู่อย่างเงี้ย ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ เพราะคุณอาจจะคิดว่าตอนนี้ตัวของเขาอะ <coughs> อาจจะโฟกัสเรื่องงานเยอะ แล้วก็คาดหวังอนาคตเป้าหมายของเขาอะว่าเขาอยากประสบความสำเร็จหรืออะไรก็ว่าไป และเราอะเป็นตัวที่ไปฉุดรั้งเขาหรือเปล่าที่จะทำให้เขาอะไม่ได้ไปถึงจุดจุดนั้น คุณไม่อยากเป็นต้นเหตุในสิ่งสิ่งนั้นน่ะ แต่จริงๆแล้วอะไม่ใช่ในมุมกลับ มันกลับกลายเป็นว่าตอนนี้คนคนนี้ต้องการกำลังใจจากคุณ ต้องการในสิ่งที่คุณเคยหยิบยื่นให้ แต่เขาอะตอนนั้นน่ะทำเป็นไม่ได้สนใจหรือความระแวงมันเยอะเกินไป ความคิดเยอะ ความที่กลัวว่าจะเสียคุณ ในขณะที่ทุกอย่างอ่ะมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เขาคิด แล้วก็เป็นคนที่บางครั้งอ่ะก็ออกแนวแบบปงๆกับชีวิตน่ะ ไม่มั่นใจเลยอ่ะว่าตัวเองอ่ะจะได้ความรักที่ดีอีกครั้งหนึ่งหรือจะมีคนดีๆแบบคุณอ่ะชอบเขาจริงๆ แต่เขาไม่ได้มองนะว่าคุณอ่ะมาหลอก แต่เขาอาจจะมองว่าตัวของเขาเองอ่ะอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้ครอบครองคุณมั้ง เพราะคุณดี อย่างเงี้ย แล้วต่อไปขอถามหน่อย คนที่คุณน่ะจะได้ใช้ชีวิตด้วยเนี่ย ก็คือเขาหรือเปล่า เขาจะได้อยู่กับคุณนานๆไหม หรือแค่ระยะเวลาหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาก็จากไปหรือเปล่า สิ่งที่ได้นั่นก็คือไพ่ The World นั่นแสดงว่าคนคนนี้จะอยู่กับคุณไปตลอดแหละ ก็เหมือนกับโลกใบหนึ่งใช่ไหม The World ก็คือโลก ขาดโลกได้ไหม ขาดโลกแล้วจะไปอยู่ไหนอ่ะ จะเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกัน เขาได้ไปตระหนักรู้แล้ว เขาได้ไปคิดแล้วว่า อ๋อ เออ ใช่ แต่ก่อนเนี้ย เรายังไม่เคยตอบแทนความรักอะไรให้กับคุณเลย หลายอย่างที่เขาไม่ได้ทำ ได้แต่นั่งคิดเนี่ย มันแปลว่าเป็นสิ่งที่ทำร้ายคุณมากๆ แล้วต่อไปนะ ในอนาคตอ่ะ เขาจะทำงานในความสัมพันธ์เยอะขึ้น อะไรที่เขาไม่เคยทำ เขาจะทำ ทำแบบไม่ใช่ว่าแค่เพียงดึงคุณกลับมา หรือว่าทำเพื่อเอาหน้านะ แต่ทำจริงๆ ทำไมถึงบอกว่าทำจริงๆ เพราะว่าไพ่ Judgment เนี่ยล้อเล่นไม่ได้ เป็นโชคชะตาที่เขาจำเป็นจะต้องทำกับคุณและทำด้วยใจที่ปรารถนามากๆ เพราะสิ่งที่เก็บไว้ในเบื้องลึกในจิตใจของเขาก็คือการอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนั่นแหละ แต่เขาอ่ะช่วงนั้นน่ะสมองเขาได้รับการกระทบกระเทือนเยอะ เขาจะต้องไปรักษาตัวเองก่อน เขาก็เลยไม่ได้เกิดความมั่นใจในตัวเอง พอจะเดินหน้าสามก้าวก็ถอยหลังสักสี่ก้าวแล้วมันก็ยื้อกันไปยื้อกันมาอยู่แบบเนี้ย เออ และถามว่าคนคนนี้ใช่ไหม คนที่จะได้อยู่ในชีวิตของคุณอะ แรกๆอะ มันเหมือนกับพลังงานของเขาอะจะพยายามบิดเบือนจากความเป็นจริงในไพ่ของ Judgment น่ะนะ ว่าไม่ใช่หรอก เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็จะต้องอยู่ได้แบบไม่มีใคร แต่เขาอยู่ไม่ได้ เมื่ออยู่ไม่ได้ มันก็ทำให้ตัวของคุณน่ะอยู่ได้ เพราะคุณเริ่มรู้สึกว่าการที่ไม่มีเขาเนี่ยจริงๆมันก็เหงาแหละ แต่คุณก็จะต้องอยู่ให้ได้แบบไม่มีเขา และเขาก็รู้สึกว่าแต่ก่อนเขาอยู่ได้โดยไม่มีคุณใช่ไหม ก็กลับกัน เพราะด้วยตัวของคุณเองเนี่ยเริ่มมีพลังงานที่แข็งแกร่งมากขึ้น Justice แล้วก็ Queen ถือเหรียญเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นขั้นตอนของเอ่อแรงดึงดูด เหมือนกับคุณอะมีความรู้สึกว่าเราจะไม่ได้ครอบครองเขาหรอก แล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคิดแบบนั้น ยิ่งคุณปล่อยวางอ่ะ มันยิ่งเป็นแรงดึงดูด ให้คนคนนี้ได้เข้ามามากขึ้น เหมือนกับเป็นพลังงานที่เข้มข้นเป็นตัวแม่หลักอย่างเงี้ย ก็ดึงดูดคู่ได้มากขึ้น คนคนนี้มีพลังงานของความเป็นคู่ของคุณ และในอนาคตเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยดีนะ เพราะมันขึ้นไพ่สองไม้ก็คือการได้ไปต่อในรูปแบบของความชัดเจนแล้วก็ความถูกต้อง นั่นแสดงว่าถ้าในอดีตของเขาเนี่ยเคยติดในเรื่องราวของปมปัญหาหรืออะไรที่เขายังเคลียร์ไม่ได้อะทุกอย่างจะจบก่อนที่จะเข้ามาหาคุณ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเขาจะไม่เปิดทางให้กับคนที่ไม่ใช่เข้ามาหรอก เพราะด้วยตัวของคุณน่ะพลังงานของคุณน่ะมันเป็นหกไม้พลังงานของ victory พลังงานของคนที่ดีคนที่ประสบความสำเร็จก็สมควรที่จะต้องได้รับแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ไม่ใช่จะมาทำร้ายคุณอีกไม่ได้แล้วเพราะชีวิตของคุณพังมาเรียบร้อยจนคุณประกอบร่างใหม่แล้วจะมาทำให้คุณพังอีกไม่ได้อย่างเดียวที่คุณจะได้ก็คือความเป็นสิบเหรียญความเป็นคู่ความเป็นบ้านความเป็นสิ่งที่มั่นคงและก็จะต้อง ตลอดไปเนี่ย รับรู้ถึงความถูกต้องความเป็นตลอดไปความเป็นนิจนิรันดร์ความที่ไม่ใช่เข้าๆออกๆและความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป ความสัมพันธ์เนี้ย คุณไม่ต้องทำอะไรเยอะๆแล้ว ไม่ต้องฝืนใจด้วย เพราะ สิ่งที่เขาจะทำกับคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณเคยคิดว่าเขาน่าที่จะทำกับคุณบ้างทีนี้ เขาจะทำในรูปแบบที่คุณต้องการโดยที่คุณไม่ต้องไปไกด์ไลน์เขานะว่าคุณต้องการยังไงหรือ จะต้องเผยไต๋อ่ะเพราะเขาจะต้องตีโจทย์นี้ให้แตกด้วยตัวของเขาเอง เขาจะต้องหา roadmap เอ็ม โอ ยู ให้เจอ ว่าจริงๆแล้วคุณควรได้อะไรจากเขา และสิ่งที่ใจของเขาปรารถนาที่จะทำกับคุณลึกๆคืออะไร นั่นก็คือ การที่เขาจะต้องลดอีโก้ลงแล้วก็เหลือแต่ความเรียวๆเนี่ยของจิตใจว่าเขาอะต้องการที่จะสานสัมพันธ์กับคุณอยากจะพูดอะไร เคยมีอะไรที่ ติดค้างเอาไว้ในใจที่ไม่ได้พูดหรือสงสัยก็ถามมา นั่นแหละมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยจากที่ห่างกันไปอ่ะมันจะได้ไปต่อกันในรูปแบบของความเป็นครอบครัวแล้วนะอืม เขาอ่ะจะไม่ทิ้งเวลาเนิ่นนานแล้วเพราะเขารู้แล้วยิ่งทิ้งเวลาเนิ่นนานนั่นคือความเสี่ยงความเสี่ยงที่คุณจะอยู่ได้ด้วยตัวเองและเดี๋ยวก็จะมีสิ่งใหม่ๆใครสักคนหนึ่งอ่ะเข้ามาแทนที่เขาเพราะฉะนั้น วิ่งสู้ฟัดอย่างเดียวที่จะต้องเข้ามาถ้าไม่ทำเสียใจแล้วก็เสียใจหนักเพราะอะไร เพราะด้วยตัวของคุณเป็นคนที่มีคุณค่าต่อเขาเยอะเขาไม่เคยที่จะรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนด้วยไพ่ของ The Magician นั่นแสดงว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวของเขาไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ ได้มีการส่งทรายหรือสัญญาณให้เขาได้รับรู้ว่านี่นายนายกำลังจะเสียของที่ดีไปนะคนที่ใช่ของนายอ่ะถ้านายไม่ดึงกลับมาโดยการที่ลดอีโก้ลงหรืออะไรเงี้ย รับรอง ในเรื่องที่กลัวทั้งหมดจะได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละก็คือในสิ่งที่สรุปได้ว่าคนคนนี้แหละก็คือคู่ชีวิตของคุณแต่ เขาเป็นคนที่คิดเยอะ บางครั้งคิดอะไรซับซ้อนเกินไป จริงๆอ่ะถ้าไม่ได้คิดเยอะแล้วก็ซับซ้อนจนเกินไปอ่ะทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวแล้วมันจะไม่ได้เรื้อรังยืดยาวขนาดเนี้ยเพราะด้วยตัวของคุณเองอ่ะคุณเป็นคนที่ชัดเจนอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเป็นคนที่ถ้ารักใครก็รักจริงแต่ถ้าไม่รักก็คือจะไม่ได้แสดงออกซึ่งความที่จะต้องเกรงใจหรือว่าคุยเพื่อสงสารหรืออะไรเปล่าเลยอันนี้ตีโจทย์ง่ายแต่เขาเป็นคนที่มีความที่ยังไม่กล้าเปิดกับคุณซะมากกว่าเพราะด้วยตัวของเขาเนี่ยเคยมีบทเรียนที่ไม่ดีมาแล้วก็ยังไม่เคลียร์ออกจากตัวเองซะถ้าเคลียร์ออกซะคนทุกคนมันไม่ได้เหมือนกันซะขนาดนั้นใช่ไหมคุณก็คือคุณในอดีตก็คืออดีตไม่สามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบหรือว่าจะต้องมาวัดกันว่าคุณอาจจะเหมือนกับเมื่อในอดีตหรืออาจจะไม่เหมือนอะไรแบบนี้คืออยากจะต้องเรียนรู้ก็จะต้องเรียนรู้แต่ละบุคคลไปก็แค่เปิดใจแล้วก็กล้าออกมาจากพื้นที่ safe zone สักขนาดนั้นน่ะก็หมดเรื่องแต่เขาอ่ะอยากที่จะคบกับคุณเพียงแต่ไม่กล้าออกจาก safe zone เพราะความกลัวมันเยอะมากกว่าความรักแต่ตอนนี้ยิ่งดีลกับคุณยิ่งห่างกันไปเขาก็ยิ่งส่องคุณพอส่องคุณเสร็จเขายิ่งรับรู้ได้ว่าคุณไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวเหมือนกับที่ใจของเขาคิดนั่นเท่ากับว่าความคิดของเขาอะทำร้ายตัวของเขาเองคุณมีแต่ความรักที่ดีความมั่นคงให้กับเขาและมาคิดได้ตอนนี้เขาก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวของคุณเนี่ยยังจะให้โอกาสเขาอีกหรือเปล่านั่นก็เป็นปัญหาของเขาซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องโน้มตัวลงไปหรือไปเผยไตว่าฉันจะไม่ทิ้งเธอหรอกฉันจะรักเธอไปตลอดหรืออะไรไม่ต้องให้เขาอยู่ในวังวนแบบนั้นน่ะให้เขาตีโจทย์ให้แตกให้ได้เพื่ออะไรเพื่อเขาจะได้รู้ใจตัวของเขาโดยตรงแล้วก็รู้ใจแน่ๆว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอันเนี้ยน่าจะเป็นในเรื่องราวของไพ่ที่แนะนำคุณแต่คนคนนี้แหละเขามีพลังงานของความเป็นคู่ของคุณน่ะคู่ที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันเพราะเปิดมาตั้งแต่ใบแรกก็คือไพ่ Temperance นั่นแสดงว่าทั้งคู่ผ่านเรื่องความผิดหวังเสียใจมาเยอะแล้วแล้วก็ต้องการความรักที่ดีแบบยืนยาวนะแล้วก็ด้วยไพ่ของ The Lover เอ่ยความเป็นคู่บวกกับไพ่สิบถ้วยก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าทุกอย่างตอนนี้ความรักที่เข้ามาครั้งเนี้ยเป็นความรักที่ดีที่สุดเท่าที่ได้เจอมาแล้วก็ยืนยาวไม่ได้มีการที่จะต้องเข้าเข้าออกออกหรือว่าจะต้องจบอีกแต่ไพ่ Temperance อย่างที่บอกถ้าอะไรไม่ใช่จะจบอะไรที่ใช่จะได้อยู่กันยาวอยู่กันไปตลอดเป็นแบบสิบถ้วยก็คือเป็นครอบครัวก็คือเขาคนนี้นี่แหละนะคะทีนี้เอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เออก็มีการปรึกษาเพื่อนบ้างอะไรบ้างได้ จะมีการเปลี่ยนแปลงสถานะเกิดขึ้นนะคะ ได้ wedding ด้วย passion ที่รุนแรง ได้แต่งงาน การเคลียร์ใจกัน ไพ่นางฟ้าสามารถสั่งซื้อได้ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วทีนี้เราไปเอาไพ่พี่พันตามมา clarify ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าจะเหมือนกับไพ่ ทาโร่หรือเปล่า อันนี้ก็คือ Oracle อันนี้มีทั้งหมด แปดสิบ ใบก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกันจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลดลงมา ไพ่ก็บอกว่าเขาอยากมีความรักที่ยืนยาวกับคุณ แต่ก่อนเขาแค่ใส่หน้ากาก เขาไม่อยากตกกับดักเดิม หรือการที่จะต้องเสียใจอีก เขารู้สึกว่าเขาขอโทษคุณนะ เขาก็อยากเริ่มต้นกับคุณ เพราะเขาต้องการที่จะมีคนรักที่อยู่กันไปยาวๆนานๆเนี่ย ไม่ต้องการรักๆเลิกๆแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณไพ่ข้อความจะบอกว่าอย่างไร ก็คือไพ่ The Hermit นั่นเอง สำหรับคนที่เข้าใจยากยากความรู้สึกลึกๆเลย เขาจะบอกกับคุณว่า เขาต้องการที่จะเป็นครอบครัวกับคุณ และบางครั้งเขาก็กลัวด้วยว่าครอบครัวของคุณอาจจะรังเกียจเขาหรือเปล่าเนี่ย ชอบคิดไปเอง เขารู้สึกเขาเจ็บ ถ้าเขาตัดสินใจอะไรแล้วทำอะไรผิดไปอ่ะ เขาขอโทษเขาอะรู้สึกกับคุณเยอะ และเขาอะต้องการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต เขาไม่อยากสูญเสียคุณ เขาแค่ต้องการเวลาอีกสักนิดนึง และสิ่งที่ได้นั่นก็คือเขากำลังมาแล้วเชื่อใจ เพราะเขาเลือกคุณแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขา ไม่ว่าจะเป็นชื่อเล่น นิกเนม หรือนามสกุลหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร มีตัวอะไรบ้าง N Norway United C China นะคะ Q Q สิบ S Singapore S ฮ่องกง B Boy Z Zero W หรือ W O Auckland X-ray V Voice แล้วก็ P Poland นะคะ อ่ะ แล้วเราก็ลองมาดูจับสถานการณ์ว่า อันนี้เป็นไพ่ Oracle อีกว่ามันเป็นอย่างที่เราคิดไหม เขาบอกว่าช่วงนี้ให้คุณอะเปิดหูเปิดตาได้เลย relax นะ ภายในตัวของคุณเองอะเข้มแข็งแล้วก็ตื่นรู้แล้ว ส่วนเขาอะแต่ก่อนเนี่ยเขาได้แต่นิ่งเงียบปิดปากไม่พูดไม่จาสื่อสารทางโทรจิต ทีนี้เขาจะเปลี่ยนใหม่แล้ว เขาจะมีความทะเยอทะยานมากขึ้น จะทำอะไรเพื่อให้ได้รับรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อได้ เพราะเขาต้องการคุณเยอะๆเลยอะจะมีการได้นัดเดทกันด้วยนะ เออ และที่สำคัญก็คือการมีครอบครัว จะมีครอบครัวร่วมกัน แล้วก็ต้องการมีทายาทด้วยนะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูในการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ก็หนังสือก็มีจัดจำหน่าย ราคาเล่มละ สองร้อย บวกกับไพ่ หนึ่งร้อย ห้าสิบ ก็จะลดลงมาเหลือเป็นชุดละสามร้อย ถ้ารวมกับค่าส่งก็เป็นสามร้อยห้าสิบ จากสี่ร้อยห้าสิบ ก็ลดมาหนึ่งร้อยบาท เรื่องไพ่ Oracle ก็ได้บอกไปแล้วนะคะ สมัครเป็นสมาชิกก็จะได้ถวายดอกบัวกับแพนนะคะ ก็กดไปที่สมัครตัวหนังสือสีน้ำเงิน ใต้คลิปจะมีตะกร้า ก็สามารถที่จะเลือกซื้อสินค้าในนั้นได้ เพราะว่านำมาหัก จากค่าคอมมิชชั่นก็ได้ร่วมบุญร่วมกัน สมัครเป็นสมาชิกแล้วก็ซื้อสินค้าก็ได้ หรือการดูดวงส่วนตัวทุกช่องทางอ่ะแพนก็นำมาหัก คลิปนะคะ ตอนนี้มีหนึ่งนาทีสามนาทีก็ไปดูกัน มีโพสต์ชุมชนก็จะมีการสื่อสารให้ได้ทราบว่าบางครั้งเดี๋ยวจะมี live stream นะวันนู้นวันนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในเรื่องราวของคลิปเก่าๆก็ดูได้ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless นะคะ มันไม่ได้วัดกันที่ว่าเอ้ยคลิปนี้นานแล้วมันเก่าแล้ว มันไม่เกี่ยวมันเป็นพลังงาน ขึ้นอยู่กับว่าหัวข้อไหนที่คุณอยากรู้คำตอบ หรือคุณจะใช้การไถฝืดแบบอัตโนมัติก็ได้ หรือจะเลือกเอาเป็นแบบยอดนิยมหรือเก่าที่สุดก็ได้ เอาเท่าที่ตัวคุณต้องการ ทั้งหมดมี ห้าพัน กว่าคลิปอ่ะ มีคุณค่าทุกคลิป เพราะว่าทำมาด้วยแรงบันดาลใจแล้วก็ passion จริงๆ คือคล้ายๆกับเป็น God Message God Messenger ที่ต้องการส่งให้คุณได้รับทราบ ถ้านอนไม่หลับก็เอามาเสียบหูฟังได้ทางพอดแคสต์นะคะ ไม่ต้องดูภาพ เข้าไปดูได้ที่ YouTube Music นะคะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย